Soundstripe. Soundstripe. Soundstripe.
มาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ครับเราจะมาไลฟ์สิบท่า build burn hiit ฟิตร่างกายที่บ้านต้านโควิดครับ สิบท่าต่อไปนี้ครับมันจะเป็น build burn hiit นะครับเราเน้นทั่วร่างครับ ทุกส่วนกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ข้อต่อกล้ามเนื้อทั่วร่างกายได้หมดเลยนะครับแต่ว่าก่อนไปเราก็ต้องวอร์มก่อนนะครับมาครับ ไปเลยดีกว่าครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้ง ต้องยืดเหยียดแล้วก็วอร์มครับ ไม่อย่างนั้นนะครับก็อาจจะบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามา สิบ หมุนไหล่หน่อย ขวาครับจากข้างหลังมาข้างหน้าครับหลังมาหน้าหลังมาหน้าหลังมาหน้าครับด้านขวานะครับซ้ายละครับขวาทำอยู่นะครับหมุนอยู่ครับซ้ายละครับหน้าไปหลังครับ ซ้ายหน้าไปหลังครับมาหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับซ้ายครับหน้ามาหลังครับหน้ามาหลังหลังมาหน้าเอ๊ยยังไงหลังมาหน้าหลังมาหน้าขวาหน้าไปหลังครับอย่างนี้ครับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับขอเขย่าข้อเท้าหายใจสิบครั้งนะครับมาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคพร้อมแล้วครับเวลามา ไปเลย ถ้าต่อไปนี้ครับ มันจะเป็นแค่นี้ครับเอาดัมเบลวางไว้นะครับ
Five, four, three,
เราจะโดดข้ามไป
two, one.
แล้วก็โดดหนึ่งครั้งนะครับไปครับ แบบนี้นะครับไป ใครแข็งแรงนะครับก็โดดเยอะหน่อยครับ แบบนี้ครับ สำหรับคนที่โดดไม่ได้นะครับก็แค่ก้าวไปอย่างนี้นะครับก้าวไปอย่างนี้นะครับ นี่คนที่โดดไม่ได้ทำแค่นี้ก็พอนะครับ คนที่โดดได้ครับ ก็ไปเลยครับ หายใจด้วยอีกที่กลับไปอีกที่ โอ้ ท่าโดดเป็นท่าโยนตัวเองขึ้นจากพื้นนะครับถ้าทำแบบนี้บ่อยๆครับ จะซ่อมระบบเผาผลาญที่พังไปแล้วให้กลับมาแข็งแรงนะครับต่อไปครับแยกน้ำเดียวจากกันครับ อยู่ข้างใน
Five, four,
โดดออก
three,
ย่อลงนะครับโดดเข้าครับ
two, one.
ไปครับ ย่อลงครับ โดดออก ย่อลงครับไปครับ ใครที่โดดไม่ได้ครับ ทำแค่นี้นะครับ ทำแค่นี้นะครับ คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะแล้วโดดไม่ได้ครับทำแค่นี้นะครับ สนุกมากครับไป มาแล้วไหมนะมาแล้วโอ้ burn ขาแล้ว โอเคครับ โอ้ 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 ต่อไปครับ มันจะเป็น แผงด้านหลังนะครับ อย่างนี้
Five, four, three,
แค่
two, one.
ขึ้นไปให้สะโพกขนานพื้นนะครับไปครับได้ก้น ได้ท้อง ได้หลัง ได้แขน ได้ไหล่ด้วยครับ ไป เกร็งก้นท้อง เกร็งก้นท้องอย่างนี้นะครับ ไป เอาสะโพกขึ้นไปให้สูงที่สุด เอาเอวขึ้นไปให้สูงที่สุด โฮ ไป โอ้ สิบวิเอ้ย เกร็งก้นเกร็งท้องเกร็งก้นเกร็งท้อง เกร็งก้นท้องไว้ อีกที่โอ้โห ร้าวกันไปเลยนะครับ โอเค ท่าต่อไปนี้ครับมันจะหนักนิดนึงนะครับ เราจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขึ้นมา เข่าซ้ายนะครับ
Five,
ลงไป
four,
ขึ้นมา
three,
เข่าขวาเตะขวานะครับพร้อมแล้วไป
two, one.
ซ้าย ไป ขวา ไป ซ้าย ไป โอ้ โดดกันหน่อยครับไป ใครที่โดดไม่ได้นะครับทำตามผมเลย ไป ออกทีละข้างนะครับ ใครที่โดดไม่ได้นะครับ ออกทีละข้างแบบนี้นะครับ ใครที่โดดได้ก็ไปครับ ไปที่ ที่ขวาครับไป โอ้โห อย่าลืมครับซับเหงื่อ จิบน้ำนะครับ โอเค ท่าต่อไปครับ หายใจไม่ทันนะโอเค ท่าต่อไปครับ โดดอีกที่ โดดข้างในอย่างนี้นะครับ โดดออกไป ก้าวซ้ายก้าวขวา โดดเข้าโดดออกก้าวขวา ก้าวซ้าย อย่างนี้นะครับ เซตนี้ หายใจลึกๆนิดนึงเพราะว่ามันโดดต่อเนื่องกันนะครับ
Five,
โอเค
four, three, two, one.
ไปครับ โดดเข้า โดดออก ก้าวซ้าย ก้าวขวา กระโดดเข้ากระโดดออกก้าวซ้าย ก้าวขวา กระโดดเข้ากระโดดออก จะได้พักละ ต่อไป จะไม่พาโดดแล้วฮะจะเป็นท่ายืนนิ่งๆบ้าง อีกที ขออีกที ซ้าย ขวา โอ้ สุดยอด ซับเหงื่อครับ จิบน้ำนะครับแล้วท่าต่อไป เราจะเล่น กล้ามเนื้อ แขน หลังแขนแล้วก็ไหล่ครับโอเค เราจะไปหลังแขนก่อนนะครับ เอาก้นไปข้างหลัง
Five,
ครับฟันแขนเข้ามานะครับเหยียดออกไป
four, three, two, one.
ค้างไว้ครับไป ไป หลังตรงครับ แบบนี้นะครับ โดดทุกท่าไม่ไหวครับสิบท่าครับดังนั้นเราต้องขั้นด้วยการ บิ้วก็คือถือดัมเบลแล้วก็ ทำให้กล้ามเนื้อทำงานกล้ามเนื้อใหญ่ทำงานนะครับ มา อีกสามสิบวิไปไปไปทุกคนไป อย่าก้มหลังนะ ครับหลังแอน ตรงๆข้างแขนติดลำตัวไว้ครับ ไป จำนวนครั้งไม่เกี่ยวครับใช้เวลาจับ ยี่สิบวิ โอ้ มาแล้ว ไฟไหม้หลังแขนแล้วครับ ไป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 เฮ้ยมาโหแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง วู้ เป็นไงทุกคน ถ้าใครไม่สะใจก็ วิ่งอยู่กับที่นะครับผมว่าเซตนี้ไม่ต้องแล้วโอ้สุดยอดเหงื่อยังอาบน้ำมานะครับ โอเคครับ ท่าต่อไปครับ เราจะเล่นหน้าแขนกันนะครับ หมุนเข้าแบบนี้นะครับ
Five, four,
โอเคครับ
three,
ยืนกว้างเท่าช่วงไหล่ครับเกร็งท้องครับหลังตรงๆ
two, one.
หมุนดัมเบลเข้านะครับ หมุนดัมเบลเข้านะครับแค่นี้ครับ ให้กล้ามเนื้อหน้าแขนนอกในล่างบนทำงานพร้อมกันทั้งหมดนะครับไป โอ้ ถ้าใครมีสามโลก็จะ กล้ามเนื้อหน้าแขนจะทำงานดีมากครับท่านี้ไป อุ้ย ไป ไป ฮู้ ฮู้ มา มาไป โอเคไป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  โอ้ มาถึงไหล่กันบ้างครับ เราจะเน้นไหล่ข้างนะครับก็คือออกไปด้านข้าง แค่นี้ครับ แค่นี้ครับให้ทำแขนโค้งๆนิดนึงนะครับโอเคครับ ห้า
Five,
สี่
four,
สามสองไปครับ
three, two, one.
ยืนกว้างที่ช่วงไหล่ครับ ล็อกท้องไว้ครับ ไป ไป โห เฮ้ยมา มา มาเออมา ไปโห เฮ้ย มา มา ไป โห โอ้ ใครมีสามโลสองโลอยู่ในมือนี่คือ ไฟไหม้ไหลกันไปเลยทีเดียวครับ ไป อีกที่ โอเคครับวางดัมเบลได้ครับ หายใจหายใจครับท่าต่อไป จะเป็น jumping jack ก็คือกระโดดตบสองทีนะครับ แล้วก็เตะซ้ายเตะขวาแค่นี้เองนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ
Five,
พร้อมยังครับ
four,
ไป
three, two, one.
โอเคไป เตะซ้ายเตะขวาครับไป มันมากมันมากไปไปไป ฮึ ฮึ ใครที่โดดไม่ได้ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็เตะซ้ายเตะขวาครับ ใครที่โดดไม่ได้นะครับตามผมนะครับไป อีกที โอ้ โอ้ มันมากครับเซตนี้ต้องบอกว่า โอเคมาถึง สองท่าสุดท้ายนะครับเล่นท้องกันหน่อย ลงข้างล่างครับ ท่านี้ครับก็ จะ นั่งอยู่กับที่นะครับยกเท้าขึ้นแล้วก็ใช้มือแตะกันแค่นี้นะครับ ขวาขึ้นแตะกันแค่นี้นะครับ ทุกคนทำได้นะครับสมมติว่าใครนั่งไม่อยู่นะครับก็ยกขึ้นแล้วก็อย่างนี้นะครับ
Five, four,
เอามือช่วยได้นะครับ
three, two,
เอามือช่วยได้นะครับ
one.
โอเค ไปเลยฮะ เท้าตรงๆครับเกร็งท้องขึ้นครับพยายามรักษาเท้าตรงๆไว้นะครับไป ไป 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 ถ้าใครยืนนั่งไม่อยู่แล้วนะครับก็เอามือ ช่วยได้นะครับข้างหลังนะครับนะครับแบบนี้นะครับ ขึ้นแต่ขึ้นสิ่งสำคัญนะครับยกเท้าขึ้นมาต้องเกร็งท้องครับ ไป ถ้าใครที่แข็งแรงก็เต้นแบบนี้นะครับสุดยอด ไป เฮ้ย ว้าว เจ็ด หก ห้า สี่ สามอีกที่ โอ้โห นี่คือ ท้องนะเล่นง่ายๆครับ ทุกท่าที่เอามาครับอยากให้ทุกคนเล่นได้นะครับก็จะมีผ่อนหนักผ่อนเบาได้นะครับ แต่ตอนนี้เหงื่ออาบท่วมตัวแล้วนะครับโอเค ท่าต่อไป
Five,
ใช้ส้นเท้าตั้งนะครับ
four, three,
มือประกบกันนะครับ
two, one.
เราเอียงไปซ้าย เอียงไปขวานะครับขึ้นมาหยุดนะครับเอาส่งแขนซ้ายไป ส่งแขนขวาไปกลับมาที่เดิมนะครับเอียงซ้ายคู่เอียงขวาคู่นะครับส่งซ้ายไป ส่งขวาไป เอียงซ้ายคู่ เอียงขวาคู่ ส่งซ้ายไป ส่งขวาไปแบบนี้นะครับโอ้โห มาแล้ว มาแล้วไหมล่ะไป โอ้ เกร็งท้องไว้ครับไม่งั้นหลังจะเกร็งแทนครับ เดี๋ยวจะปวดหลังนะครับไป โอ้ สองที่ เอียงคู่ที่แหละครับ โอ้ อีกทีค่ะ เอียงซ้ายคู่ เอียงขวาคู่แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวา โอเค วู้ ใครที่เอาไปทำฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้ว ดื่มน้ำครับซับเหงื่อเดี๋ยวกลับมาต่อกันเซตที่สองครับ
Soundstripe. Soundstripe.